กลับเข้าสู่ช่วงเฮงเป็นหนึ่งกับซินแสเป็นหนึ่งที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของศาสตร์แห่งตัวเลข วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกับซินแสเป็นหนึ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับซินแสเป็นหนึ่งกับช่วงเฮงเป็นหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องโทรศัพท์มือถือ ทราบไหมครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเกิดเรามีภาพพักหน้าจอนะคะ แล้วเป็นสีเสริมทรัพย์เนี่ยสีนั้นจะเสริมสิ่งต่างได้มากมาย ลองดูนะคะ เพราะครั้งที่ผ่านมาอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมคะว่าการเพิ่มเติมเรื่องของ ไอ ดี ไลน์ เสริมเรื่องของพ่อค้าแม่ขาย คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ภาพพักหน้าจอหรือสีที่จะเสริมในบริเวณหน้าจอในเรื่องภาพพักหน้าจอจะเสริมเรื่องอะไรและสีอะไรเป็นอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เรามารู้กันเลยค่ะ เขาบอกว่าโทนสีนะคะในส่วนของโทรศัพท์มือถือ หรือโทนสีภาพพักหน้าจอนะคะ จะเพิ่มความเฮงนะคะสำหรับในเรื่องของงานค่ะ ให้หาโทนสีเหลืองนะคะ เข้ามาเสริมในเรื่องงาน ซึ่งเปรียบเสมือนความก้าวหน้านะคะ โทนสีเหลืองอาจจะเป็นภาพพักหน้าจอนะคะ ที่เป็นรูปตุ๊กตาก็ได้ หรืออาจจะเป็นดอกไม้ที่มีความเป็นสีเหลืองอะไรก็ได้ที่เป็นสีเหลืองเสริมไปค่ะ จะเสริมเรื่องของความก้าวหน้านะคะ เพราะสีเหลืองในความหมายคือความก้าวหน้า แต่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ มาถึงหลายคนอยากเสริมเรื่องการเงิน แน่นอนอยากให้การเงินหมุนเวียนดี อยากให้มีโชคลาภเรื่องการเงินค่ะ เขาบอกว่าให้หาภาพพักหน้าจอที่มีความเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะสีน้ำเงินในความหมายคือการรับทรัพย์นั่นเอง ดังนั้นลองหาภาพที่มีความเป็นน้ำเงินเนี่ยมาเสริมในภาพพักหน้าจอนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ มาถึงหมวดต่อไปค่ะ เรื่องของการเสริมอำนาจให้ทุกคนค่ะนะคะ เกรงขามหรืออาจจะเป็นบารมีที่บริหารจัดการในองค์กรใหญ่ๆก็ได้ หรือมีลูกน้องบริวารมากมายที่เราต้องวางเรื่องอำนาจและบารมี ให้เสริมสีดำค่ะนะคะ สีดำเปรียบเสมือนอำนาจ ดังนั้นในภาพพักหน้าจอนะคะ หรือ screen saver ในส่วนของหน้าจอลองหาสีดังกล่าวทวนอีกครั้งค่ะนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ให้เสริมด้วยสีเหลืองค่ะ เรื่องของการเงินเสริมด้วยสีน้ำเงิน เรื่องของเสริมบารมีให้เสริมด้วยสีดำ และมีอีกหนึ่งสีที่อาจารย์เชื่อว่าทุกคนอยากจะมีนะคะ คือเรื่องของความรักค่ะ หลายคนโดยส่วนใหญ่อยากจะมีความรักที่ดี มีรักอยู่แล้ว เสริมเรื่องนี้ความรักที่มีอยู่ก็จะรักกันยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครหลายคนโสดค่ะ ลองหาสีนี้มาดู สีนี้จะดึงดูดเรื่องของความรักที่ดี คือสีแดงค่ะ สีแดงเปรียบเสมือนความรักที่ดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกในทุกสีลองปรับเปลี่ยนตามที่อาจารย์ว่าจะส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะนะคะ ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ